ทุกคนเคยไหมครับเลื่อยไม้ไปงาน โซ่ไม่เข้า วิธีที่ทุกคนใช้กันอยู่ก็จะเป็นใช้ตะไบนะครับนี่ตะไบทั่วไปเราก็ใช้ตะไบนี่นะครับ รับคมโซ่แทงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับถ้าเราแทงอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับตามคมโซ่ บางครั้ง การเมื่อยล้าของเราอาจจะแทงให้ตะไบอ่ะอาจจะทิ่มลงไปข้างล่างองศาไม่ได้ทำให้โซ่เราไม่คมเสียเวลาการทำงานนะครับเรามีอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่จะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้ได้ลองก็จะมีเครื่องรับคมโซ่เดี๋ยวไปดูกันนะครับวิธีการใช้ยังไงไปไปดูกันนะครับเดี๋ยวถอดโซ่ไปใส่เข้าเครื่องรับคมโซ่นะครับจะมีความแม่นยำกว่ากันนะครับ วิธีการแล้วก็ถอดโซ่ออกมานะครับ นี่นะครับ เมื่อเราตั้งโซ่เสร็จแล้วตรงที่เรา mark ไว้นี่ ตั้งระดับด้านหลังตัวนี้จะเป็นตัวตั้ง ตั้งการกินลึกกินตื้นนะครับกินลึกแค่ไหนนะครับ เข้ามากเข้าน้อยแค่ไหนนะครับกินโซ่ เมื่อรับคมโซ่เสร็จอีกฝั่งหนึ่งเราก็วิธีการจับโซ่อีกฝั่งหนึ่ง เราก็ทำแบบนี้นะครับ ก็หมุน แค่เอียงองศาแบบนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับตั้งองศา ตัวนี้ อ่าเมื่อได้องศาแล้วที่ต้องการ เราก็ตั้งแบบนี้ครับแล้วก็ตั้งตัวด้านหลังตัวนี้นะครับหมุนเพื่อ ให้คมโซ่
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ